Yeah, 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 yeah. Oh.
กูก็นึกว่ามันดีกับลุงป้า กูก็ให้ทั้งใจทั้งเงิน เจ็บปวดกว่าพวกเราอีกนะเอาละ ขอให้คืนมาแล้วกันเสียเงินไม่เท่าไหร่แต่ขอให้อย่าไป เสียดงเสียดายกับคนแบบนั้นนะฮะ ตอนนี้นะครับคุณอยู่นานเท่าไหร่นะฮะไอ้เราก็นึกว่าคุณเป็นยืนหนึ่งนะครับที่ไหนได้ยืน8ยืน9นะฮะ เสือกมาอยู่กับยืนหนึ่งได้นานขนาดนี้นะโอ้ยต้องสู้ฮกเลยนะ ใครที่ยังจะแสดงตัวเนี่ยอย่าแสดงเลยฮะเนียนไปเลยดีกว่าถ้าคุณแสดงตอนนี้หรือหลังจากนี้หรือเดือนหน้าเนี่ยมันน่าอายฮะคุณจะทำสถิตินานขนาดไหนล่ะ คุณจะทำสถิติต่อใช่ไหมเนี่ย ว่า กูจะหลอก FC หลอกลุงป้าได้นานที่สุดไม่เอานะ รีบปรากฏตัวเลยนะ <laughs> ไม่มีถ้วยให้นะ ไม่มีถ้วยให้นะกูเนียนที่สุด ไอ้มึกไอ้หลังๆมาก็เนียนออกไปแล้วนะ เนี่ยกูจะเนียนต่ออีก1 ปีนะมันจะมีคนแบบนี้ไหมเนี่ย ไม่มีที่ไว้หน้าเลยนะ กูจะเนียนได้เร็วเร็วระยำได้นานขนาดนี้นะ แข่งกันเนียนนะ โอ้เนาะ นะอ่ะทักทายนะทุกท่านนะโอ้ไม่ทักทายไม่ทันแล้วเนาะคนเยอะนะกำลังมันติดพันทีเดียวนะฮะ คุณอิสานครับสวัสดีครับคุณฟ้าตรุรัตน์นะครับคุณแอปปี้นะครับคุณการนะฮะผมนะฮะก็ขอสวัสดีทุกท่าน เป็นคำไปพร้อมกันแล้วกันนะครับผมนะครับ ท่านที่ทักทายสวัสดีมาครับผมก็สวัสดีไปพร้อมกันเลยเนาะจะอ่านแต่ชื่อไปก่อนนะครับ คุณฉลองครับคุณสุมนนะครับคุณสุวัจนานะครับคุณทวันรัตน์นะครับผมนะฮะคุณบ่าวกี้ครับสวัสดีครับผมนะฮะ คุณน้ำประภาครับหลายเดือนแล้วค่ะไม่ได้มาช่องอาจารย์นะขอบคุณมากครับ เห็นไหมอย่างน้อยก็มาเนาะนะครับไม่เป็นไรครับหลายดงหลายเดือนเนาะทุกคนก็มีธุระปะปังนะครับผมนะฮะ คุณบ่าวกี้ครับนะคุณวันเพ็ญนะฮะคุณรงนะครับผมนะคุณรุ้งรุ้งนะฮะคุณสุนทรนะครับคุณ มัธยานะครับผมนะครับ คุณเดวิดหลิมนะครับผมนะครับคุณสมนบอกว่าสองผัวเมียวันนี้คงแอบดูลุงป้า โดนแน่ๆเลย <laughs> นะ คุณพี่หมอครับผมนะเปลี่ยนชื่อเนาะนะครับคุณ ซับ พัชยานะครับคุณซับพัชยาเนาะ นะครับ คุณเลออนทองนะครับนะฮะ อ่านคุณเหรียญทองเหรอ คุณเหรียญทองนะฮะคุณจันฝนนะครับผมนะฮะ คุณเบนครับคุณสมพงษ์นะครับผมนะครับ คุณจินตนาครับคุณฮับบี้คุณประหยัดครับคุณธนัทพรนะครับคุณยำโคตรไข่นะครับ นะฮะ <laughs> คุณเบากี้เนี่ย ใช้ สัญลักษณ์เยอะเลยนะ คุณยำโคตรไข่บอกว่าสวัสดีรอบห้องนะคุณเดวิดลิมนะครับบอกว่าขึ้นยอดขายสินค้าอยู่ ครั้งเดียว ได้หน้า <laughs> ไอ้พวกเราเนี่ยไม่ได้ยอดอะไรเลยนะขายสินค้านะ ก็เจ๋งนะแล้วก็มาพลาดนะครับ มาพลาดโดน หายไปไหนเนาะเนี่ยนะครับ นะ คุณช่างแม่งหายไปไหนเลยนะไม่รู้ว่า ไปเที่ยวยุโรปไหนหรือเปล่านะ มันพลาดเพราะว่า คุณช่างแม่งเขาจับ เขาเห็นแปลกๆนะคุณช่างแม่งก็เลยเล่นเลยตอนนั้นอ่ะ ก็เลยเละเทะมาเลยจนทุกวันนี้นะฮะ <laughs> ไม่กระเด็นออกไปจากลุงเลยนะ คุณทวนครับสวัสดีครับคุณ ลีนะครับ คุณใกล้จ๋าครับผมคุณ CFDT นะครับคุณสมคิดนะครับผมนะครับผู้ถูกมากๆครับอาจารย์ <laughs> คุณพิสมัยครับนะครับมันมีจริงอาจารย์ที่เห็นมาเนี่ยมีแต่หลอกลวงใส่หน้ากากพอได้แล้วก็ไปใช่ฮะ โอ้พวกเรางงนะพวกเราก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไอเราก็นึกว่าพวกเรามั่ง จะเปลี่ยนไปฮะ ไม่คิดว่าไอ้คนที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปไง ถ้าบอกว่าระหว่างคนนั้นกับพวกเราเนี่ย สมมุติว่าระหว่างคนนั้นกับอาจารย์เนี่ยถ้าถาม FC ตอนนั้นแบบธรรมดานะสองคนนี้ใครจะรักลุงป้าใครจะอยู่กับลุงป้าตลอดไปเนี่ยผมว่าหลายคนบอกว่าอาจารย์นี่แหละจะออกจากลุงป้าก่อน ไอ้เราก็คิดผิดเลยนะมันเรียกว่าตาตั้งตาเหลือกเลยทีเดียวนะฮะ โอ้ยเนาะ อะไรก็ไม่แน่นอนจริงๆเนาะ คุณรัตติกรครับผมนะฮะ ชะตากรรมของเขาเหมือนเฮา แค่มีเอี่ยว นะเอาหมูเฮาแค่มีเอี่ยวนะครับ คุณสิริกุลครับคุณทุมครับผมคุณราดิษนะครับนะฮะคุณรัตดาวันนะครับคุณเดวิดบอกว่าแม่ยกซื้อช่วยผ่านของ ช่วยผ่านของช่องมันทำให้ยอดขายอันดับหนึ่งแค่ครั้งเดียว พอให้ได้เครดิต คุณไม่หยุด <laughs> อ๋อเหรอนั่นแหละนะ นะ พอตอนนี้เป็นไงฮะ คือผมไม่ได้ฟังนะว่ามันด่าลุงป้ายังไงนะ เอาเป็นว่าจนลุงเครียดเลยนะ แสดงว่าด่าแรงนะ คือไอ้คนคนนี้ ผมไม่รู้นะว่าวิธีการคิดยังไงนะ ผมรู้สึกว่าถ้าใครแบบพูดแบบ เร็วๆ ในส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยชอบนะส่วนตัวนะ หมายว่าพูดแบบน้ำไหลไฟดับ แสดงว่าเขาเคยพัฒนาการคำพูดของเขาเพื่อเป้าประสงค์บางอย่าง จนเขาชำนาญ แต่พูดแล้วฟังไม่ทัน มึงพูดคิดบ้างสิ นะแบบคล่องเหลือเกินนะแบบนี้นะครับ มันเป็นเพราะอะไรฮะเพราะว่าวิธีการพูดแบบนี้มันน่าเชื่อถือแล้วก็พูดแล้วทุกคนจะคล้อยตามได้ไวครับ มันเป็นทักษะที่มีการฝึกปรือมา ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขาเป็นมิตรนะ เราไม่รู้ว่าเขาเป็นมิตรไง คนพูดแบบนั้นคนจะติดไวครับ คนจะติดไว นะพูดมีความรู้นิดนึงนะใส่แบบมีความรู้นิดนึง นะครับยิ่งไปกันใหญ่เลยนะฮะยิ่งไปกันใหญ่นะฮะ <laughs> นะฮะ พอมาพูดแบบลุงพันเนี่ยโอ้โห ลุงพันพูดเอ่ย ช่างดำพูดเอ่ยเนี่ยแบบนี้เนี่ยคนไม่ชอบ คนไม่ชอบพูดก็ไม่เป็นสับปะรดพูดก็ ไม่ได้ค่อยชัดพูดก็คึกคึกงะงะ แบบนี้ FC ไม่เอา นะ ดังนั้นคนที่จะผ่านอะไรบางอย่างเขาก็ต้องมีหลักในการพัฒนาตัวเองนะเขามีหลักในการพัฒนาตัวเอง ท่านลองคิดดูครับ เคยหลอกคนมาแล้วปีที่แล้วเนี่ย ถ้าคุณจะมาหลอกปีนี้เนี่ยคุณจะต้องไป ทบทวนใหม่คุณจะต้องไป ดูสถิติที่เคยหลอกคนอื่นไว้เนี่ย คำไหนบ้างที่พูดแล้วมันใช้เวลานาน มันไม่อินคุณต้องมาพัฒนาวิธีการโกหกใหม่เรื่อยๆ คุณต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะ คือมันจะไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคือเราจะพูดถึงการพัฒนาไปในทางที่ดีใช่ไหม แต่คนพวกนี้จะพัฒนาไปทางที่ชั่ว เพื่อจะทำให้คนหลงเชื่อได้ไวที่สุดนั่นคือการพัฒนาของเขา แต่พวกเราต้องพัฒนา ทักษะ ทำอย่างไรที่จะมีประสิทธิภาพในการทำงานทำนั่นทำนี่ อันนี้เขาพัฒนาในการโกหกไปเรื่อยนะครับ โกหกตรงนี้ คนจับได้ โกหกตรงนี้ไม่เนียนโกหกแบบนี้เดี๋ยวเขาก็รู้ มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะพัฒนาไปเรื่อยๆไม่งั้นมันจะโกหกได้หลายคนทำไม นะครับ มันมีการพัฒนา <laughs> นะ มันมีครูบาอาจารย์เหมือนกันนะไอ้พวกขโมยพวกล้วงกระเป๋าเนี่ย มันต้องไปเข้าคอร์สนะล้วงกระเป๋า โอ้ไม่ธรรมดานะไอ้มันเป็นด้านมืดอะด้านมืด ต้องมีทักษะในการล้วงกระเป๋าเห็นไหม แต่เราต้องมีทักษะในการพิมพ์ดีดมีทักษะในการ เล่นกีตาร์มีทักษะในการเล่นเปียโน มีทักษะในการวาดรูปแล้วพัฒนาให้เป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีคนพวกหนึ่งครับเขาเกิดมาเพื่อเป็นโจรนะ มากับดาวโจรตก ทักษะเพื่อ หลอกลวงคนอื่น นะทักษะเพื่อขโมยทักษะเพื่อนั่นเพื่อนี่ เห็นไหมมันมีสองทางเสมอนะฮะ นะโอ้นะคุณสรีครับผมนะบอกว่า FC ติดตามตั้งแต่แรกจนจิตใจแน่วแน่กับลุงป้าจริงค่ะเราไม่ไปหลอก FC หลอกลวง ก็ ที่ เขาไม่ไปหลอก FC หลอกลวงก็มีนะครับ คุณสุมนครับนะ สมมติว่าพวกเราถูกหลอกนะคือเชื่อนะพวกเราก็เคยนะ ผมเนี่ย คิดเมื่อไหร่ก็ยัง ไม่รู้จะขำหรือจะหัวเราะดีนะ วันหนึ่งจำได้ไหม ใครจำได้คงจำได้นะที่ผมต้องใส่หน้ากากแล้วเต้นน่ะ <laughs> ที่ผมใส่หน้ากากเต้นอย่างนี้ จำได้ไหมโอ้โหนะ ความไว้วางใจคนบางทีก็ มันก็ดูยากนะเอาเป็นว่าเราไม่อาจารย์ไม่ผิดแล้วกัน <laughs> นะ ทุกคนโดนหมดนะเรื่องไว้ใจคนนี่นะ ดังนั้นเราก็เข้าใจลุงฮะ คนที่ มีสภาพแบบนี้ ลุงเนี่ยจะเจ็บปวดกว่าพวกเราลุงป้าเนี่ยนะครับลุงป้าจะเจ็บปวดพวกเราเพราะว่าแต่ละคนก็มาหาลุงป้าใช่ไหม ทำเป็นดีทำเป็นขายนั่นขายนี่ช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ในที่สุดก็ ไม่ได้เลยนะ เป็นคนดีแบบเลยคุณนางพุทธครับสวัสดีครับผมนะสวัสดีครับนางพุทธสบายดีนะฮะ คุณ เพนพิษครับนะ บางที FC ก็อยาก show off กับยูทูบเบอร์ที่ผูกพันแค่นั้นเอง <laughs> นะ คุณบุญทองครับผมนะ อ่านถูกเนาะนะครับคุณอายุคุณอนัญญาครับผมนะฮะคุณ